สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 21 ตุลาคมนะครับเราคัดมาให้กันได้เน้นกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับแอตเลติโกมาดริดบียาร์เรอัลกับแมนซิตี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงนิวคาสเซิลกับเบนฟิก้า PSV กับนาโปลีโคเปนเฮเกนกับบูรุสเซียดอร์ทมุนด์แซงซิลัวกับอินเตอร์มิลานและปิดท้ายที่บาร์เซโลนากับโอลิมเปียกอสนี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
เริ่มต้นกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2 เกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับแอตเลติโกมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อ 1 ลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งอาร์เซนอลชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะเวสต์แฮม 2-0 ชนะโอลิมเปียกอส 2-0 ชนะนิวคาสเซิล 2-1 ชนะพอร์ตเวล 2-0 และเสมอแมนซิตี้ 1-1 ไอ้ปืนใหญ่เป็น1ใน 6 สโมสรที่คว้าชัย 2 เกมรวดในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสหลังตบโอลิมเปียกอส 2-2 และเป็น1ใน 2 ทีมที่ยังไม่เสียประตูในรายการนี้ มาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์นอร์วีเจียนคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรก 3 เกมติดต่อกันคาดว่าต้องพักประมาณ 1 เดือนหลังจากเจ็บหัวเข่าจากเกมกับเวสต์แฮมก่อนเบรกทีมชาติขณะที่ 3 แนวรุกไคลฮาแวตกาเบรียลเชซุสและโนนี่มาดูเอเก้เจ็บทั้งหมดอยู่ในระหว่างรักษาตัวข่าวดีก็คือเบนไวท์แบ็คขวาและมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนที่เจ็บเล็กน้อยคาดว่าและช่วยซ้อมบาง session พร้อมกับมาลงสนามตามปกติส่วนปิเอโรอินกาปิเอกองหลังเอลกวาดอร์หายเจ็บโคนขาหนีบกลับมาลงซ้อมได้แล้วแต่เต็มที่อาจจะเป็นแค่ตัวสำรองไปก่อนคาดว่ามิเกลอาเตต้ากุนซือใหญ่จะจัดทัพแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบภายใต้หมาก 4-3-3 หน้าเป้าวิตอร์โยเคเรสพร้อมซันโวโดยได้รับการสนับสนุนจาก 2 ตัวริมเส้นอย่างบุคโยซากาและเรอันโดทอสซาขณะที่กาเบรียลมาติเนลลี่ก็พร้อมสอดแทรกด้านกลางเป็นบทบาทของมาตินซูบิเมนดี้บัญชาการร่วมกับดีแคนไรท์อีกตำแหน่งถอยเอเบเรซี่เอเซ่ลงมาเล่นและเวิร์กนัดนี้น่าจะใช้สูตรเดิมอีกครั้งแนวรับเป็นคู่หูกำแพงหินวิลเลียมสลิบากับกาเบรียลมากันเยสปักหลักเซนเตอร์โดยมีฟูลแบ็กอย่างยูเรียนทิมเบอร์และริคาโดคาลาฟิออลี่ขนาบข้างด่านสุดท้ายดาบิดรายานายทวารชาวสเปนพร้อมป้องกันประตูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมออินเตอร์มิลาน 1-1 เสมอเซลตาบิโก้ 1-1 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 ชนะเรอัลมาดริด 5-2 และชนะราโยเบเยกาโน 3-2 ตราหมีระเบิดฟอร์มเดือดถล่มแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 เก็บ 3 แต้มแรกในรอบลีกเฟสและมีผลต่างบวกอยู่ 3 ลูกแนวรับจะได้เกรมองหลองเล่เซนเตอร์ฝรั่งเศสพ้นโทษแบนในลีกกลับมานอกจากนั้นยังมีลุ้นได้ตัวเตียโกอันมาดาที่หายเจ็บและโฮเซ่คิมิเนสที่หายเจ็บต้นขากลับมาอยู่ในทีมแต่แดนกลางยังขาดจอห์นนี่กาโดโซที่เจ็บข้อเท้าชวดลงสนามต่อไปข่าวดีก็คือเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือจอมดีเดือดพ้นโทษแบน1นัดหลังโดนไล่ออกในช่วงท้ายเกมกับลิเวอร์พูลกลับมาคุมทีมข้างสนามได้อีกครั้งคาดว่าตราหมีจะมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นฮูเลียนอาวาเลสหอกอาร์เจนไตน์ที่มีภาษีเหนือกว่าอเล็กซานเดอร์โซโลสดาวยิงนอร์วีเจียนโดยถอยอองตวนกริสมันมาปั้นเกมในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกร่วมกับ2แข้งฟ้าขาวอย่างจูเลียโนซิเมโอเน่และนิโก้กอนซาเลสด้านกลางโกเก้กับปาโบบาริออสคุมห้องเครื่องร่วมกันแนวรับโรแบงเลอนอกมองผนึกกำลังกับเกลมองหลองเล่โดยมีมาโกสยอเรนเต้กับดาวิดฮันโกยื่นฟูลแบ็กด่านสุดท้ายแยนโอบรักรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะหนึ่งในบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงลงตัวครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับหลังบ้านนิ่งมากขณะที่แนวรับจัดจ้านเหลือเกินส่วนแอตเลติโกมาดริดมาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังบอลสไตล์ซิเมโอเน่เต็มไปด้วยความแพรวๆมีเชิงในการเก็บผลการแข่งขันแดนหน้าอันตรายพร้อมแผงฤทธิ์ดูแล้วมีสิทธิ์บุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองแอตเลติโกมาดริดไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างอาร์เซนอลพบกับแอตเลติโกมาดริด
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2 เกมระหว่างบียาร์เรอัลพบกับแมนซิตี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนั้นเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัดครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบียาร์เรอัลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้เรอัลมาดริด 1-3 เสมอยูเวนตุส 2-2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 ชนะเซบีย่า 2-1 และชนะโอซาซูน่า 2-1 เรือดำน้ำสีเหลืองเก็บแต้มแรกจาก 2 เกมรอบลีกเฟสหลังตามตีเสมอยูเวนตุส 2-2 ด้วยประตูในนาทีสุดท้ายของเรนาโตเวกาเซนเตอร์แบ็กสภาพทีมจะได้ซานติอาโกมูรินโญ่ปากกาหลังพ้นโทษแบนในลีกกลับมาขณะที่โรแดนคอสตาวิลลี่คัมวาล่าฮวนฟรอยและเป่าคาบาเนสชวดลงสนามทั้งหมดเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บขณะที่ 2 ตัวรุกเคราดโมเรโนและอาโยเซ่เปเรสต้องเช็คความฟิตซึ่งหากไม่พร้อมลงเล่นเบียเรอัลมีโอกาสชวดใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่ถึง 7 รายเลยทีเดียวคาดว่ามาเซเดโนกุซือจอมเก๋าจะจัดทีมลงสนามด้วยระบบ 4-4-2 แนวรุกจอเกสมิคาลตาเซ่แข้งจอร์เจียฟอร์มร้อนพร้อมผนึกกำลังกับนิโคลัสเปเป้โดยมีทายอนบูชาแนนกับอัลเบรโตโมเลโรลากเลื้อยห้องเครื่องเป็นซานตี้โกเมสัญญาคุมเกมกับปาเป้เกรหลังบ้านราฟามารินกับเรนาโตเวกายืนเซนเตอร์คู่กันฟูลแบ็กเป็นเป่านาบาโรกับแซจี้กาโดนาสกัดกั้นอยู่หน้าอาเนาเตนัสที่จะได้รับโอกาสเฝ้าเสาแทนที่หลุยจูเนียร์ในทวารชาวบราซิเลียนฟอร์ม5นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 เสมอโมนาโก 2-2 ชนะเบอร์ลี่ 5-1 ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 2-0 และเสมออาร์เซนอล 1-1 เรือใบสีฟ้าพลาดคว้าชัยเหนือโมนาโกอย่างน่าเสียดายหลังโดนตีเสมอ 2-2 จากจุดโทษนาทีสุดท้ายในเกมล่าสุดรอบลีกเฟสทำให้ผ่าน 2 นัดแรกได้ 4 คะแนนเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือจอมแท็กติกยืนยันว่าโรดี้ห้องเครื่องตัวเก่งชวดลงสนามเนื่องจากอยู่ในระหว่างรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขณะที่อับดูโคเดียคูซานอฟแนวรับอุซเบกิสถานเจ็บน่องและคาดว่ายังคงต้องพักต่อไปอย่างไรก็ดีโอมามามูสกองหน้าและรายานเอสนูรีแบ็กซ้ายหายเจ็บกลับมาซ้อมแล้วพร้อมเป็นทางเลือกนอกจากนั้นมัสเตโอโควาซิชมิดฟิลด์โครแอตก็กลับมาฟิตสมบูรณ์หลังผ่าตัดเอ็นร้อยหวายและลงเล่นให้กับทีมชาติแล้วก็พร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นกันรายานแชกี้มิดฟิลด์ตัวรุกหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองหลังพักไป 7 เกมจากปัญหาอาการบาดเจ็บต้นขาก็อยู่ในข่ายเป็นตัวเลือกอย่างไรก็ตามคาดว่ากัวเดียล่าจะใช้ฟิลโฟเดนกับติยานี่ไรเดอร์ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกออกสตาร์ทก่อนเยเรมี่โดกูปีกจรวดฟอร์มกำลังเปรี้ยงปร้างพร้อมยึดตำแหน่งปีกซ้ายเพื่อสนับสนุนศูนย์หน้าจอมถล่มตาข่ายเออร์ลิงฮาแลนด์ที่กดไปแล้ว 12 ประตูจากทุกรายการให้กับสโมสรในฤดูกาลนี้นิโก้กอนซาเลสและแบร์นาโตซิวาน่าจะได้เป็นตัวจริงในแดนกลางส่วนคู่หูเซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้งานรูเบนดิอาสกับยอสโกกวาดิโอโดยมีมัสเตอุสนูเนสกับนิโก้โอเลลี่แข้งดาวรุ่งยืนฟูลแบ็กด่านสุดท้ายโจรจิดอนนาลุมาพร้อมเฝ้าเสาทัศนะศึกเรือ2ลำชนกันเองเบียเรอัลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่ขุมกำลังไม่ฟูลทีมแนวรุกกดดันใช้ได้แต่ไร้ความหลากหลายขณะที่แมนซิตี้มาเยือนในสภาพที่เกือบ full option บรรดาตัวเก่งทยอยกันกลับมารวมถึงแนวรุกในการหมุนเวียนก็มีตัวเลือกที่หลากหลายหน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟชั่วโมงนี้พร้อมซัดหมดไม่สนลูกใครบวกกับแท็กติกอันเชี่ยวกราดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาดูแล้วเรือใบดีกว่าเรือดำน้ำน่าบุกชนะ 2 เม็ดไม่ยากฟันธงแมนซิตี้ฉลุยเกมนี้ 3-1 คู่ที่ 3 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนั้นเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะ 2 เสมอ 3 โดยชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 2-0 เสมอ PSV 1-1 ชนะซังเปาลี 2-1 เสมอเมอร์เชนกลาดบัก 1-1 และเสมอโคเปนเฮเกน 2-2 ห้างขายยาได้แค่ตามตีเสมอ PSV 1-1 ในบ้านตัวเอง เกมล่าสุดรอบลีกเฟสทำให้ผ่าน 2 เกมแรกมีแค่ 2 แต้มจากผลเสมอทั้ง 2 นัดครับ สภาพทีมยังขาดเอเซเกล ปาลาซิออสแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาที่เจ็บโคนขาหนีบคาดว่าต้องพักถึงเดือนมกราคม ส่วนมาแตงแต่ริเย่กองหน้าฝรั่งเศสต้องลุ้นความฟิตจากอาการเจ็บเอ็นร้อยหวาย นอกจากนั้นจาเรล ควันซ่าอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเป็นอีกคนที่ต้องเช็คความฟิตหลังถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเนื่องจากเจ็บหัวเข่าแนวรุกทรงพลังพาทริกซิกใกล้คืนสนามแล้ว หลังอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อดีขึ้นตามลำดับแต่เกมนี้อาจจะยังไม่พร้อมออกสตาร์ทเต็มที่เป็นแค่ตัวสำรองคาดว่าแคสเปอร์ฮุนมานกุนซือชาวเดนมาร์กจะยึดระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งคริสเตียนโคฟาเน่ลงล่าตาข่ายโดยมีแอนเนสโปกูกับมาลิกชินแมนปั้นเกมสนับสนุนโดยมีเอกีเฟนันเดสกับอเล็กกาเซียคุมห้องเครื่องวิงแบ็กลูคัสบาสเกตกับอเล็กกรีเมลโดขับเคลื่อนอยู่ด้านข้าง 3 เซนเตอร์แบ็กถอยโรเบิร์ตอันเดสกัปตันทีมลงมายืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกับโรอิกบาเดและเอ็ดมองตับโซบาขณะที่ผู้รักษาประตูจะเป็นมาร์คเฟรเคนรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอสตาร์บรูก 3-3 เสมอลิว 1-1 ชนะบาร์เซโลนา 2-1 ชนะโอแซ 2-0 และแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์ 0-1 แชมป์เก่าจากแดนน้ำหอมยังแข็งแกร่งสมราคาโดยนัดล่าสุดบุกชนะบาร์เซโลนาถึงถิ่น 2-1 ฟาด 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดแรกรอบลีกเฟส สภาพทีมยังขาดอุสมันเดมเบเล่แข้งบอลลงดอร์คนล่าสุดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับขณะที่ฟาเบียนลูอิสจอมทัพชาวสเปนมาเกนโยสเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมและชูอัลเนเวสมิดฟิลด์โปรตุเกสต้องเช็คความฟิตทั้งหมดแต่ข่าวดีในเกมนี้ก็คือเดซิเร่ดูเอกองหน้าเซนนี่มายูลูกองกลางดาวรุ่งและบาร์เล่บาโคล่ากองหน้าหายเจ็บกลับมาฟิตทั้งหมดลุยเอนริเก้กุนซือชาวสเปนจะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกกอนซาโลรามอสริมเส้นควินซ่าคาวาลัสเคเรียปีกจอร์เจียเตรียมคืนตัวจริงขนาบข้างด้วยบาร์เล่บาโคล่าแดนกลางวางวิตินยากลับมาเป็นตัวจริงโดยทำงานร่วมกับอีคังอินดาวเตะเกาหลีใต้และวาแรนไซอีเอเมรีหลังบ้านอิเลียสซาบานีแข้งยูเครนปักหลักขณะที่คู่ขาวิลเลียมปาโชกลับมาเป็นตัวจริงรวมถึง2ฟูลแบ็กตัวเก่งอัตราฟฮาคิมีและนูโน่เมนเดสคืน11ตัวจริงอีกครั้งด่านสุดท้ายลูก้าเซวาลิเย่รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปลี่ยนโค้ชแล้วดีขึ้นเล็กน้อย โดยรวมมาตรฐานยังเป็นรองแม้ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ฟูลทีมขาดตัวหลักหลายรายโดยเฉพาะแนวรุกแต่อาวุธยังหลากหลายอีกทั้งสไตล์บอลของหลุยส์เอนริเก้ที่เต็มไปด้วยความแพรวๆแชมป์เก่าหน้าบุกชนะไม่ยากลุ้นกระทุ้งขาด 2 เม็ดฟันธงต่อปารีสแซงต์แชร์แมงร้อนแรง 3-1 คู่ที่ 4 นะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2 เกมระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเบนฟิก้าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 3 เกมหลังสุดนะครับเป็นเบนฟิก้าที่ชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะฟอเรสต์ 2-0 ชนะแซงซิลัว 4-0 แพ้อาร์เซนอล 1-2 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 และเสมอบอร์นมัธ 0-0 สาลิกาดงเก็บ 3 แต้มแรกในรอบลีกเฟสหลังบุกต้อนแซงซิลัวขาดลอยถึง 4-0 เกมล่าสุดในรายการนี้มี 3 แต้มจาก 2 เกมและมีผลต่างประตูบวกอยู่ 3 ลูกสภาพทีมจะขาดโยอันวิซ่ากองหน้าติโน่ลีบราเมนโตฟูลแบ็กที่บาดเจ็บหัวเข่าทั้งคู่รวมถึงลูอิสฮอลเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังช่วยลงสนามทั้งหมดส่วนวิลโอซูล่ากองหน้าอีกรายเจ็บข้อเท้าต้องเช็คความฟิตแต่ข่าวดีก็คือจาคอบแรมซี่กองกลางกลับมาอยู่ในข่ายพิจารณาหลังหายเจ็บข้อเท้าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือฝีมือดีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้านิกบัวเชอร์มาเดอร์ที่กำลังฟอร์มร้อนทำประตูแรกในการเล่นทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและทำ3ประตูจาก 4 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกพร้อมล่าตาข่ายโดยมีแอนโทนีเอลังกากับแอนโทนีกอร์ดอนปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็น 3 ประสานตัวเก่งบูโน่กิมมาไลกัปตันทีมผนึกกำลังกับซานโดโตนาลีและโชเอลิงตันแนวรับฟาเบียนแชร์กลับมายืนเซนเตอร์ฮาฟโดยคู่ขาอาจจะเป็นสเวนบอตมันหรือมาริดเชียวแบ็คขวาคีแรนชิปเปียจับจองตำแหน่งส่วนอีกฟากแดนเบิร์นรับหน้าที่เฉพาะกิจไปก่อนโดยด่านสุดท้ายนิกโป๊ปก็จะเป็นผู้รักษาประตูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบนฟิก้าชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะซาเวส 2-0 เสมอปอโต้ 0-0 แพ้เชลซี 0-1 ชนะกิลวิเซน 2-1 และเสมอลีโออาฟ 1-1 เยี่ยวลิปอนออกสตาร์ทในแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่ดีไม่มีแต้มติดมือหลังพ่ายรวด 2 เกมในรอบลีกเฟสรวมถึงเกมล่าสุดที่ไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านเก่าของโจเซ่มูรินโญ่กุนซือคนปัจจุบันจอร์จี้ชูดาคอฟมิดฟิลด์วัย 21 ปีที่เจ็บบริเวณหัวไหล่จากการเล่นให้กับทีมชาติยูเครนผ่านความฟิตลงสนามในเกมล่าสุดพร้อมเป็นทางเลือกอย่างไรก็ตามบรูมาปีกซ้ายเจ็บเอ็นร้อยหวายรวมถึงอเล็กซานเดอร์บาร์และมานูซิวาก็อยู่ในระหว่างฟื้นฟูความฟิตจากปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้ชวดลงสนามเดอะสเปเชียลวันปรับทัพไม่มากนักนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนัดนี้คาดว่าจะยึดตัวหลักเหมือนเดิมภายใต้ระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะส่งวานเจลิสฟาบดิดิสศูนย์หน้าชาวกรีซอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนฟานโยอิวานโนวิชดาวเตะโครแอตขณะที่อันเดียสเชลเดอลูปและโคดี้ลูเคบาคิโอปีกเบลเยียมปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางสามประสานเฟรดิกเออร์เนสเอนโซบาเรเนเซียและริชาร์ดลีออสแนวรับนิโคลัสโอตาเมนดี้จอมเก๋าชาวอาร์เจนไตน์จับคู่เซนเตอร์กับโตมัสอาราโฮ ขนาบข้างด้วยอามาเดบิสและซามูเอลดราวด่านสุดท้ายโซอาเรสรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะนิวคาสเซิลเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆแนวรุกนิกวัวเชมาเดอร์ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นอาวุธใหม่แทนที่อเล็กซานเดอร์อีซักแบบไร้รอยต่อแดนกลางยังแข็งแกร่งขณะที่เบนฟิก้าสถานการณ์ไม่ดีจากความพ่ายแพ้2เกมแรกเกมนี้โจเซ่มูรินโญ่เน้นเต็มสูบน่าจะเน้นความรัดกุมและอาศัยจังหวะฉับฉวยในการตอบโต้ตัวผู้เล่นดูแล้วไม่เป็นรองเบนฟิก้ามีดีพอบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปครับฟันธงรองเบนฟิก้าเกมนี้ไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 คู่ที่ 5 นะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2เกมระหว่าง PSV พบกับนาโปลีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนะครับเป็น PSV ที่เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัดครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ PSV ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะสโว 4-0 เสมอเลเวอร์คูเซ่น 1-1 ชนะเอ็กเซล 2-1 เสมออาแจก 2-2 และแพ้แซงซิลัว 1-3 ทีมแชมป์ลีกจากแดนกังหันลมออกสตาร์ทในรายการนี้ไม่ดีเพิ่งเก็บได้แต้มเดียวในรอบลีกเฟสหลังเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 1-1 ในเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติสภาพทีมต้องใช้ความฟิตของมารอนบัวดูริคาโดเปปีคีเลียนซิลดิเลียและอาลาซาเน่เพียขณะที่รูเบนฟานวอมเมลชวดลงสนามแน่นอนจากปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรงนับตั้งแต่เดือนที่แล้วและมีโอกาสพักยาวจนจบฤดูกาลกุนซือปีเตอร์บอสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกใช้งานกุสทินยืนหน้าเป้าโดยมีเดนิสมันกับอีวานเปริสิตปั้นเกมรุกสนับสนุนโดยรายหลังทำแอสซิสต์ไปแล้ว 5 ครั้งและมีส่วนร่วมกับ 6 ประตูแผงมิดฟิลด์เยอร์ดี้ชูเทนอิสมาเอลไซบารีแข้งโมร็อกโกที่ทำประตูในลีก 3 เกมติดต่อกันและโยอี้เฟียมันที่มีส่วนร่วม 8 ประตูก็พร้อมกับเคลื่อนแดนกลางคู่เซนเตอร์ใช้งานไรอันฟานมิงโกกับยาเรกาซิโอรอฟสกี้ฟูลแบ็กวางแซจินโยเดสอดีตแข้งบาร์เซโลนากับอานาซาลาเอ็ดดีนด่านสุดท้ายมาเตสโควาเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนาโปลีชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะเจนัว 2-1 ชนะสปอร์ติ้งลิสบอน 2-1 แพ้เอซีมิลาน 1-2 ชนะปีซ่า 3-2 และแพ้แมนซิตี้ 0-2 ทีมแชมป์ลีกแดนมักกะโรนีเฉือนสปอร์ติ้งลิสบอน 2-1 ด้วย 2 ประตูจากลาสมุทฮอยลุนเกมล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเบรกทีมชาติเก็บ 3 แต้มแรกจาก 2 เกมในรอบลีกเฟส 2 แข้งทีมชาติอิตาเลียนสตานิสลาโบลอตกาและมาเตโอโปลิตาโนเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมกับเจนัวและถอนตัวจากทีมชาติแต่ลายหลังมีลุ้นลงสนามได้ทันเวลาในเกมนี้ครับเช่นเดียวกันกับอเล็กซานโดบูออนจอโนอดีตกองหลังโตริโนที่กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแต่ยังไม่ฟิตพอเป็นตัวจริงส่วนอาเมียรามานีเซนเตอร์แบ็กก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีในเกมนี้ก็คือโจวานนี่ดิรอเลนโซแบ็กขวากัปตันทีมพ้นโทษแบนจากเกมแรกกลับมาอันโตนิโอคอนเต้เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-1-4-1 แนวรุกลาสมุทฮอยลุนยืนหนึ่งเป็นหน้าเป้า ระหว่างที่โรเมลูลูกากูอยู่ในระหว่างรักษาตัว โดยกองหน้าทีมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดทำไปแล้ว 4 ประตูจาก 6 เกมกับสโมสร และอีก 4 ประตูกับทีมชาติ พร้อมล่าตะข่ายอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมั่นใจ พื้นที่ตรงกลางเควินเดอบรอยปั้นเกมรุกสนับสนุนร่วมกับอองเดแซมโบอองกีซาด้านข้างดาวิดเนเรสปีกบราซิเลียน กับสกอตแม็กโทเมเนยอดแข้งแดนวิสกี้ทำงานร่วมกัน มิดฟิลด์ตัวรับจะเป็นบิลลี่จิมมอร์แข้งสกอตทำหน้าที่แทนโลบอตกาในการเก็บกวาดตรงหน้าแผงรับที่จะมีแซมเบเคมาฮวนเชซุสยืนเซนเตอร์ และฟูลแบ็กก็จะเป็นโจวานนี่ ดิรอเลนโซด่านสุดท้ายอเล็กเมเรตเฝ้าเสา ทัศนะ PSV ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริง แต่มาตรฐานเป็นรองเกมรุกพอได้ แต่เกมรับพอเลย เสียประตูง่ายไปหน่อยขณะที่นาโปลียังเคี่ยวตามสไตล์ของคอนแนวรุกจัดจ้านโดยอาวุธจากการเข้าทำของเดอบรอยและลาสมุทฮอยลุนที่เข้าขากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ดูแล้วนาโปลีน่าบุกคว้า 3 แต้มได้ไม่ยากฟันธงต่อนาโปลีเฉือนชัย 2-1 คู่ที่ 6 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างโคเปนเฮเกนพบกับบูเดเซียดอร์ทมุนด์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บูเดเซียดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนะครับ เป็นดอร์ทมุนด์ครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโคเปนเฮเกนชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้ซินเคบอก 1-3 เสมอมิทิแลนด์ 1-1 แพ้คาราบัก 0-2 ชนะซอนเดอร์ยิสเค 2-1 และชนะลิงบี้ 2-0 โคเปนเฮเกนทีมแชมป์ลีกแดนโคนมเพิ่งมีแค่แต้มเดียวจาก 2 เกมแรกในรอบลีกเฟสหลังพลิกล็อกพ่ายต่อคาราบัก 0-2 ก่อนเบรกทีมชาติขุมกำลังมีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยจะไร้อันเดียสกอเนริอุส โทมัส เดลานี โมฮัมเหม็ด เอลยูนูซี โอลิเวอร์ โฮเยอร์ โรดิโก อวยกาส แมกนุส มัสสัน และโจนาธาน มัวเลม ที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้ มูนาเช่ การานันกากองหลังโพโตแบงกลับมา คาดว่ายาขอบเนียสคูปขุนซื้อหนุ่มวัย 37 ปี เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกจะวางวิกเตอร์ เคลสัน ยืนหน้าเป้าโดยมีโรเบิร์ตซินวา กับเอเลียสอาโซรีปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางมีลูคัสเรลาเยอร์ กับวิลเลียมเครม คุมเกมด้วยกัน วิงแบ็กจะเป็นโยรอง ซากุเอกับมาโกสโลเปสขับเคลื่อนแนวรับ3เซนเตอร์แบ็กจะส่งกาเบรียลเปเรราพาเตลิสซาซีเดียกอสและจุนสุเกะซูซูกิแข้งญี่ปุ่น ด่านสุดท้ายโดมินิกโคทาสกี้เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบูเดเซียดอร์ทมุนด์ชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอแอร์เบไลซิก 1-1 ชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 ชนะไมล์ 2-0 ชนะโวล์ฟบวก 1-0 เสมอยูเวนตุส 4-4 เสือเหลืองระเบิดฟอร์มดุไล่ขย้ำแอตเลติกบิลเบาราบคาบถึงถิ่น 4-1 ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติมี 4 แต้มจาก 2 นัดแรกในรายการนี้ สภาพทีมยังคงไม่มีเอมเรชานกองกลางตัวขับเคลื่อนที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากปัญหาอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบขณะที่ยูเลียนดูแลนวิลดาวรุ่งแห่งวงการลูกหนังเมืองเบียร์พลาดการลงเล่นในเกมแรกจากปัญหาอาการบาดเจ็บหัวไหล่ทางด้านของอารอน อันเชลมิโนแข้งอาเจนไตยังคงชวดลงสนามต่อไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกุนซือนิโก้โควักจะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 หน้าเป้าจะส่งแซอูกีราซี่พร้อมซันโวโดยมีคาริมอาเดเยมีกับมักซิมิเลียนไบเออร์ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเฟริกเอนเมซ่ากับมัชเชลสบิเซอร์คุมเกมด้วยกันวิงแบ็กส่งยานคูโต้กับดานิเอลสเวนสันขับเคลื่อนแผงแบล็กทีจะเป็นรามี่เบนเซไบนี่วันเดมาอันตอนและนิโก้สลัตเตอร์เบกด่านสุดท้ายเกกอโครเบิร์นรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะโคเปนเฮเกนปีนี้ drop ลงไปเกมรับไม่แน่นเหมือนเดิมเกมรุกไม่ดุดันเท่าที่ควรผิดกับดอร์ทมุนด์ที่ออกสตาร์ทดีตั้งแต่ต้นแนวรุกจัดจ้านมากแม้หลังบ้านยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างแต่ด้วยมาตรฐานที่เหนือกว่าเสือเหลืองดีพอที่จะคว้า3แต้มกลับเมืองเบียร์ฟันธงต่อบูรุเซียดอร์ทมุนด์กระทุง 2-1 คู่ที่ 7 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 2เกมระหว่างแซงซิลัวพบกับอินเตอร์มิลานโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อครึ่งควบลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแซงซิลัวชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้คลับบรูซ 0-1 แพ้นิวคาสเซิล 0-4 ชนะเวสเตอร์โล 2-0 ชนะเก่ง 2-1 และชนะ PSV ไอโอเฟน 3-1 แซงซิลัวทีมแชมป์จากลีกเบลเยียมพ่ายยับคาบ้านต่อนิวคาสเซิล 0-4 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนทำให้ผ่าน 2 นัดแรกรอบลีกเฟสมีอยู่ 3 แต้ม สภาพทีมจะไม่มีโมฮัมเหม็ดฟูไซนี่กองหน้ากาหน้าที่เจ็บข้อเท้าแต่ก็จะได้ราอูโฟลุสแนวรุกออสเตรียพ้นตัวแบนกลับมาโดยในช่วงโปรแกรมทีมชาติที่ผ่านมาสโมสรมีการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญโดยกุนซือใหม่วัย 37 ปีดาวิดฮูเบิร์ตเข้ามาทำหน้าที่แทนเซบาสเตียนโปโกโยลีที่โยกไปคุมโมนาโกในฝรั่งเศสคาดว่าเฮดโค้ชหนุ่มจะจัดทัพในระบบ 4-3-3 แนวรุกเป็นโปรมิเซ่ดาวิดโดยมีเควินโรดิเกสกับอุเซนูเนียงปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางเป็นอาโนอาเอสเอลฮาร์ดกับอดัมซอกาเน่และมาติอัสราดมูเซอร์คุมเกมด้วยกันแนวรับเควินแม็กอลิสเตอร์พี่ชายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แข้งลิเวอร์พูลกับคริสเตียนเบอร์เกสยืนเซ็นเตอร์แบ็กฟูลแบ็กจะเป็นอานาคาไลลี่และเฟรดเดเลเซนด้านสุดท้ายเคลเชอร์เป็นรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะ 4 เสมอ 1 โดยเสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 ชนะเครโมเนเซ่ 4-1 ชนะสลาเวียปาร์ค 3-0 ชนะกายารี 2-0 และชนะซาสซูโอโล 2-1 งูใหญ่รองแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็น1ใน 6 สโมสรที่คว้าชัยรวด 2 เกมแรกรอบลีกเฟสล่าสุดถล่มสลาเวียปาร์คราบคาบ 3-0 สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มโดยยังขาดมาเตโอดาเมียนกองหลังที่เจ็บน่องอัฟฟาเอเล่ดิเจนาโรนายทวารเจ็บข้อมือมากุสตูรามกองหน้าฝรั่งเศสเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคาดว่าคริสเตียนคิวูเฮดโค้ชชาวโรมาเนียเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นเลาตาโลมาติเนสกัปตันทีมชาวอาร์เจนตินเป็นตัวหลักขณะที่คู่ขาไอ้หนูฟรานเชสโกปิโอเอสโปซิโต ดาวรุ่งวัย 20 ปี กับอังเก้ โยอัน บอนี่ แข้งฝรั่งเศสแย่งตำแหน่งตัวจริงกัน แดนกลางเป็น 3 ประสาน นิโคล่า บาเลล่า ฮาคาน สลาโนกู และเฮนริก มาคิตยาน โดยมีวิงแบ็ก2ฝั่งเป็นดันเซล ดุมฟรี และเฟเดริโก ดิมาโก 3 เซนเตอร์แบ็กจะใช้งานมานูเอล อาคานจี ฟานเชสโก อาแชบี และอเล็กซานโด บาสโตนีด่านสุดท้าย ยานซอมเมอร์ เป็นผู้รักษาประตู ทัศนะแซงซิลัวนัดนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่เกรดบอลเป็นรองอยู่แล้วครับ เจอของจริงแล้วจอดอีกทั้งยังเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่สภาพยังคงไม่เข้าที่เข้าทางผิดกับอินเตอร์มิลานที่ยังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ส่งบอลเขี้ยวและจัดจ้านเกมรุกดุดันดูแล้วงูใหญ่มีโอกาสบุกฉก2แผลนิ่มๆฟันธงอินเตอร์มิลานฉิว 3-1 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลา 5:45 นาทีเกมระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโอลิมเปียกอสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดครับเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ 3 แพ้ 2 ด้วยแพ้เซบีย่า 1-4 แพ้เปแอสเช 1-2 ชนะเรอัลโซเซดาด 2-1 ชนะเรอัลโอเบโด 3-1 และชนะเคตาเฟ่ 3-0 เจ้าบุญทุ่มพ่ายขาบ้านต่อปารีสแซงต์แชร์แมง 1-2 จากการเสียประตูในช่วงทดเจ็บทำให้ผ่าน 2 นัดแรกรอบลีกเฟสมี 3 แต้ม ข่าวดีก็คือรามินยามานหมายเลข 10 ประจำทีม หายเจ็บโคนขาหนีบกลับมาซ้อมแล้ว นัดนี้มีลุ้นลงสนาม แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ รวมถึงฟิมินโลเปสที่หายเจ็บกลับมาซ้อมแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ดีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากการลงเล่นให้กับทีมชาติโปแลนด์พักราวๆ 1 เดือนพลาดลงเล่นแน่นอน เช่นเดียวกันกับราฟินญา ดานี่เอลโม และมาร์คอังเดแทสแตเกนที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมด ขณะที่เฟรานตอเรสต้องประเมินความฟิตหลังเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและถอนตัวจากทีมชาติสเปนฮันที่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมันเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าอาจจะเป็นเฟรานตอเรสโดยมีมาคัตแรดฟอร์ดและเฟมินโลเปสขับเคลื่อน ส่วนในหนึ่งตำแหน่งนั้นถ้ายามานไม่ฟิตอาจจะเป็นรูนี่บาจี้แข้งใหม่ชาวสวีดิชที่จะลงทำหน้าที่แทนแดนกลาง 2 แข้งตัวเก่งเปรดี้กับแฟรงกี้เดยอง ร่วมประสานงานแนวรับเป่าคูบาซี่ยืนคู่กับเอริกกาเซีย ฟูลแบ็กชุนกุนเด้และอเลฮันโดบรันเด้ด่านสุดท้ายวอเชคเชสนี่จอมเก๋าชาวโปแลนด์เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมเปียกอสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้ PAOK 1-2 แพ้อาร์เซนอล 0-2 ชนะเลวาเดียกอส 3-2 ชนะเอสเตรัส 2-1 และเสมอพานาธิไนกอส 1-1 โอลิมเปียกอสทีมแชมป์จากลีกแดนเทพนิยาย มีเพียงแค่แต้มเดียวจาก 2 เกมแรกในรอบลีกเฟสหลังล่าสุดพ่ายให้กับอาร์เซนอล 0-2 ในรายการนี้ สภาพทีมจะขาดพานาโจติสเรดซอสกองหลังกัปตันทีม โรดินี่แบ็คขวาที่เจ็บน่อง กาเบียล สเตเฟสตากองกลางบราซิล และโรมัน ยาเรมชุกกองหน้ายูเครนที่เจ็บน่องโชดลงสนามทั้งหมดคาดว่ากุนซือโคเซหลุยเมนดิลิบา เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งอายุบเอลคาบีแข้งโมร็อกโกลงล่าตะข่าย โดยมีดาเนียล โปเดนเซ่ ซิกินโย และเกรลสันมาติน ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องจะใช้งานซานติอาโก เอเซ่กับดานี่กาเซียบัญชาการเกมร่วมกัน แนวรับชูเลียง เบียงโคเน่ยืนเซนเตอร์ฮาฟคู่กับรอเลนโซ ปิโรลา โดยมีคอสตินยากับฟานชิสโก ออเตกายืนฟูลแบ็กด้านสุดท้ายคอนสแตนตินอส โซราคิสเฝ้าเสา ทัศนะบาร์เซโลนามีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยเฉพาะแนวรุกซึ่งน่าจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเสียเป็นส่วนใหญ่แต่หลังบ้านมักเผลอมีช่องให้โต้กลับอยู่บ่อยๆ โอลิมเปียกอสน่าจะเน้น play safe ปลอดภัยเอาไว้ก่อน และไม่เปิดหน้าแลกดูแล้วบาร์ซ่าอาจจะเฉือนแค่เม็ดเดียว ฟันธงรองโอลิมเปียกอสแพ้แต่จะแพ้แค่ 1-2 ครับสำหรับทีเด็ด8ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอังคารที่ 21 ตุลาคมใส่เลยแอตเลติโกมาดริดแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเบนฟิก้านาโปลีบูเดเซียดอร์ทมุนด์อินเตอร์มิลานและโอลิมเปียกอสและนี่คือ8ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับแอตเลติโกมาดริด
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ